วาสลสูตรที่เจ็ด ว่าด้วยคนถ่อยยี่สิบจำพวก สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ ณ พระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแล เป็นเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงครองอันตรวาสกแล้ว ทรงถือบาตรและจีวร เสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังพระนครสาวัตถี ก็สมัยนั้นแล อัคคิภารทวาชพราหมณ์ ก่อไฟแล้วตกแต่งของที่ควรบูชาอยู่ในนิเวศ ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จเที่ยวบิณฑบาตตามลำดับตรอก ในพระนครสาวัตถี เสด็จเข้าไปยังนิเวศของอัคคิภารทวาชพราหมณ์ อัคคิภารทวาชพราหมณ์ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จมาแต่ไกลทีเดียว ครั้นเห็นแล้วได้กล่าวกับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า หยุดอยู่ที่นั่นแหละ คนโล้น หยุดอยู่ที่นั่นแหละ สมณะ หยุดอยู่ที่นั่นแหละ คนถ่อย เมื่ออัคคิภารทวาชพราหมณ์กล่าวอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถามว่า พราหมณ์ ก็ท่านรู้จักคนถ่อย หรือธรรมเป็นเครื่องกระทำให้เป็นคนถ่อยหรือ ท่านโคดม ข้าพเจ้าไม่รู้จักคนถ่อย หรือธรรมเป็นเครื่องกระทำให้เป็นคนถ่อย ดีละ ขอท่านโคดมจงแสดงธรรมตามที่ข้าพเจ้าจะพึงรู้จักคนถ่อย หรือธรรมเป็นเครื่องกระทำให้เป็นคนถ่อยเถิด พราหมณ์ ถ้าอย่างนั้น ท่านจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว อัคคิภารทวาชพราหมณ์ ทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสพระคาถาประพันธ์นี้ว่า หนึ่ง คนมักโกรธ ผูกโกรธ ลบหลู่อย่างเลว มีทิฏฐิวิบัติ และมีมายา พึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย สอง คนในโลกนี้ผู้เบียดเบียนสัตว์ที่เกิดหนเดียว แม้หรือเกิดสองหน ไม่มีความเอ็นดูในสัตว์ พึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย สาม คนเบียดเบียนเที่ยวปล้นชาวบ้านและชาวนิคม เขารู้กันว่าเป็นคนกดขี่ พึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย สี่ คนลักทรัพย์ที่ผู้อื่นหวงแหน ที่เขาไม่ได้ให้ในบ้านหรือในป่า พึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย ห้า คนที่กู้หนี้มาใช้แล้ว กล่าวว่าหาได้เป็นหนี้ท่านไม่ หนีไปเสีย พึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย หก คนฆ่าคนเดินทาง ชิงเอาสิ่งของ เพราะอยากได้สิ่งของ พึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย เจ็ด คนถูกอ้างเป็นพยาน แล้วกล่าวคำเท็จ เพราะเหตุแห่งตนก็ดี เพราะเหตุแห่งผู้อื่นก็ดี เพราะเหตุแห่งทรัพย์ก็ดี พึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย แปด คนผู้ประพฤติล่วงเกินในภริยาของญาติก็ตาม ของเพื่อนก็ตาม ด้วยข่มขืน หรือด้วยการยินยอม พึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย เก้า คนผู้สามารถแต่ไม่เลี้ยงดูมารดาหรือบิดา ผู้แก่เฒ่าผ่านวัยหนุ่มสาวไปแล้ว พึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย สิบ คนผู้ทุบตีด่าว่ามารดา บิดา พี่ชาย พี่สาว พ่อตา แม่ยาย แม่ผัว หรือพ่อผัว พึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย สิบเอ็ด คนผู้ถูกถามถึงประโยชน์ บอกสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ พูดกลบเกลื่อนเสีย พึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย สิบสอง คนทำกรรมชั่วแล้ว ปรารถนาว่าใครอย่าพึงรู้เรา ปกปิดไว้ พึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย สิบสาม คนผู้ไปสู่สกุลอื่นแล้ว และบริโภค โภชนะที่สะอาด ย่อมไม่ตอบแทนเขา ผู้มาสู่สกุลของตน พึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย สิบสี่ คนผู้ลวงสมณะ พราหมณ์ หรือแม้วณิพกอื่น ด้วยมุสาวาท พึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย สิบห้า เมื่อถึงเวลาบริโภคอาหาร คนผู้ด่าสมณะ หรือพราหมณ์ และไม่ให้โภชนะ พึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย สิบหก คนในโลกนี้ ผู้อันโมหะครอบงำแล้ว ปรารถนาของเล็กน้อย พูดอวดสิ่งที่ไม่มี พึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย สิบเจ็ด คนเลวทราม ยกตนและดูหมิ่นผู้อื่น ด้วยมานะของตน พึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย สิบแปด คนฉุนเฉียว ใจแคบ มีความปรารถนารามก มีความตระหนี่ โอ้อวด ไม่ละอาย ไม่สะดุ้งกลัว พึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย สิบเก้า คนติเตียนพระพุทธเจ้า หรือติเตียนบรรพชิต หรือคฤหัสถ์ผู้สาวกของพระพุทธเจ้า พึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย ยี่สิบ ผู้ใดแลไม่เป็นพระอรหันต์ แต่ปฏิญาณว่าเป็นพระอรหันต์ ผู้นั้นแลเป็นคนถ่อย ผู้ต่ำช้าที่สุด เป็นโจรในโลก พร้อมทั้งพรหมโลก คนเหล่าใด เราประกาศแก่ท่านแล้ว คนเหล่านั้นนั่นแล เรากล่าวว่าเป็นคนถ่อย บุคคลไม่เป็นคนถ่อยเพราะชาติ ไม่เป็นพราหมณ์เพราะชาติ แต่เป็นคนถ่อยเพราะกรรม เป็นพราหมณ์เพราะกรรม ท่านจงรู้ข้อนั้นตามที่เราแสดงนี้ บุตรของคนจัณฑาล ปรากฏชื่อว่ามาตังคะ เป็นคนกินของที่ตนให้สุกเอง เขานั้นได้ยศอย่างสูงที่ได้แสนยาก กษัตริย์ และพราหมณ์เป็นอันมากได้มาสู่ที่บำรุงของเขา เขาขึ้นยานอันประเสริฐ ไปสู่หนทางใหญ่อันไม่มีฝุ่น เขาสำรอกกามราคะเสียได้แล้ว เป็นผู้เข้าถึงพรหมโลก ชาติไม่ได้ห้ามเขาให้เข้าถึงพรหมโลก พราหมณ์เกิดในสกุลผู้สาธยายมนต์ เป็นพวกร่ายมนต์ แต่พวกเขาปรากฏในบาปกรรมอยู่เนืองๆ พึงถูกติเตียนในปัจจุบันทีเดียว และภพหน้าก็เป็นทุคติ ชาติห้ามกันพวกเขาจากทุคติหรือจากครหาไม่ได้ บุคคลไม่เป็นคนถ่อยเพราะชาติ ไม่เป็นพราหมณ์เพราะชาติ แต่เป็นคนถ่อยเพราะกรรม เป็นพราหมณ์เพราะกรรม เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว อัคคิภารทวาชพราหมณ์ ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยาย เปรียบเหมือนหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือตามประทีปไว้ในที่มืด ด้วยหวังว่าคนมีจักษุจักเห็นรูปได้ ฉะนั้น ข้าพระองค์ขอถึงพระองค์กับทั้งพระธรรม และพระภิกษุสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระองค์ทรงจำข้าพระองค์ว่า เป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตจำเดิม แต่วันนี้เป็นต้นไป วสลสูตรที่เจ็ดจบ
พระไตรปิฎกสยามรัฐ ฉบับภาษาไทย เล่มที่ยี่สิบห้า ขุททกนิกาย สุตตนิบาต ข้อที่ สามร้อยห้า ถึง สามร้อยเจ็ด หน้าที่ สามร้อยแปดสิบห้า ถึง สามร้อยแปดสิบแปด